รีวิวถั่วเกาหลีเล่นเอาป้าฟันเกือบแตกป้าจะมาให้คะแนนความกรอบเริ่ม corn peanuts เฮ้ย garlic bread chickpeas cookie cream almond wasabi ป้าไม่ชอบวาาบิเลยให้คะแนนไม่ได้ honey butter almond look on fries mm. roasted onion mm. enjoy me mm. caramel salted peanuts mm. the almond มินทช็อกโกแลตอัลเมนแคมเปญนน mm. พิสุจน์ะคะ่ะว่าฟันป้าแข็งแรงมาก